มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง
มาดูรีวิว
คลิปนี้นะคะกุ๊กไก่จะมารีวิวซีรีส์เรื่องเก่านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้รับการเรียกร้องจากแฟนเพจ
แฟนๆ
ใช่ชื่อเรื่องจอมนางบัลลังก์
จอมนางบัลลังก์ฮั่น
เรื่องนี้ฉายมาตั้งแต่ปี 2014 นะคะตอนนี้เราดูได้ทางวิวนะเรื่องนี้มันเป็นแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์โรแมนติกแล้วก็ดราม่าโดยที่เป็นเรื่องราวของตำนานความรักอันลือเลื่องระหว่างฮั่นอู่ตี้นะรับบทโดยหลินฟงจักรพรรดิองค์ที่ 7 แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันตกแล้วก็เว่ยจื่อฟู่รับบทโดยหวังลั่วตันเป็นหญิงสาวที่มีชาติกำเนิดต่ำต้อยแต่ว่าเป็นคนเรียบร้อยเฉลียวฉลาดซึ่งสามารถครองหัวใจของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้แล้วก็ครองรักกันยาวนานถึง 48 ปีเป็นเรื่องราวการต่อสู้เพื่อทวงอำนาจอันชอบธรรมแล้วก็ปัญหาการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกลลวงเพทุบายต่างๆในวังหลวงซึ่งเรื่องราวในจอมนางบัลลังก์ฮั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากจอมนางชิงบัลลังก์นะคะทุกคนถ้าใครมีเวลาก็ไปย้อนดูกันได้นะคะ เรื่องราวเนี่ยเล่าเรื่องของหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาเว่ยจื่อฟู่แล้วก็เว่ยชิงน้องชายที่ทั้งกล้าหาญแล้วก็สามารถนำชัยชนะมาสู่ฮั่นด้วยวัยเพียง 18 ปีเว่ยจื่อฟู่เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีมีคุณธรรมทำให้ผู้คนยกย่องเธอแล้วก็เป็นฮองเฮาที่ไม่ต้องการแสวงหาอำนาจชอบใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบไม่แก่งแย่งไม่เสแสร้งไม่เปิดโปงมีความเมตตาแล้วก็เป็นที่รักของคนในวังจึงได้รับการกล่าวขานถึงอนุชนรุ่นหลังกับความประพฤติที่ดีควรค่าแก่การจารึกไว้นะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะฮั่นอู่ตี้เนี่ยขึ้นครองราชย์ตอนอายุแค่ 16 พรรษาแล้วก็ครองราชย์ยาวนานถึง 54 ปีนะนับเป็นฮ่องเต้ชาวฮั่นที่ครองบัลลังก์ที่ยาวนานที่สุดแล้วก็เป็นยุคทองของราชวงศ์ฮั่นด้วยมีผลงานมากมายเช่นกำหนดให้มีการใช้เหรียญกษาปณ์ในประเทศบุกเบิกพื้นที่ไร่นาซ่อมแซมกำแพงเมืองจีนแล้วก็เปิดเส้นทางการค้าไปยังดินแดนเอเชียกลางหรือที่พวกเรารู้จักกันดีในชื่อของเส้นทางสายไหมนะส่วนเว่ยจื่อฟู่เป็นฮองเฮาองค์ที่ 2 ของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้อยู่ในตำแหน่งนานถึง 38 ปีนะทุกคนถือว่านานสุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์จีนแล้วก็เป็นจักรพรรดินีองค์แรกที่ปลิดชีพของตัวเองเรื่องราวเปิดฉากสุดอลังการด้วยพระราชพิธีสถาปนาแต่งตั้งฮองเฮาเว่ยจื่อฟู่ได้ยินก็เลยหวนนึกถึงชีวิตอันสุดแสนรันทดแล้วก็ลำบากยากแค้นตั้งแต่วัยเด็กเว่ยจื่อฟู่เนี่ยมีความใฝ่รู้และเฉลียวฉลาดแล้วก็เป็นห่วงชีวิตของชาวบ้านที่ต้องลำบากเพราะว่านางก็เคยได้ใช้ชีวิตแบบนั้นมาก่อนจื่อฟู่เนี่ยได้มีโอกาสถวายตัวเข้าวังเป็นสนมแล้วก็ได้แสดงความเห็นจนพิธีต้องตาของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้จักรพรรดิฮั่นอู่ตี้เนี่ยนะเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดที่โดนเสด็จย่าตาบอดมาคอยบงการแล้วก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือฮั่นอู่ตี้รู้สึกผิดหวังในพระองค์เองแล้วก็ต้องการปกครองบ้านเมือง ต้องการเปลี่ยนมืออำนาจมาจากเสด็จย่าหนำซ้ำขุนนางใกล้ชิดที่มีความสามารถก็ยังถูกเสด็จย่าทยอยกำจัดไปทีละคนทีละคน อีกตัวละครหนึ่งก็คือองค์หญิงผิงหยางพี่สาวของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้นะที่คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นเทพพิทักษ์จื่อฟู่แล้วก็เว่ยชิงน้องชายในการอยู่รอดในวังหลังจากผู้ประสงค์ร้ายแล้วก็แผนร้ายลับหลังมากมายรวมทั้งหนึ่งในนั้นก็คือฮองเฮาเฉินเจียวหรือว่าอาเจียวนะฮองเฮาองค์แรกของฮั่นอู่ตี้หลานสาวคนโปรดของเสด็จย่าซึ่งเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วก็มักหาทางทำร้ายจื่อฟู่ให้ตกอยู่ในอันตรายถึงตายอยู่เสมอในตอนหลังเนี่ยเว่ยชิงน้องชายของจื่อฟู่ก็แสดงความสามารถจนได้เป็นยอดขุนพลของฮั่นอู่ตี้ด้วยนะ
โอ้โห เรื่องราวสุดจะเข้มข้นเลยทุกคน
ไปดูกันได้นะคะว่าชีวิตในวังหลังนี่จะห้ำหั่นเชือดเฉือนน้ำตาพรากเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยามากมายขนาดไหนกันนะคะ